อ่ะ
ทำไมอะคะ
เอาไปหยอดกระปุก
เอาไปหยอดกระปุก
วันนี้ลิลลี่ให้เธอบอกว่ากินขนมเยอะๆเลย แค่วันนี้นะ เลือกเลย ที่รักอยากได้เลยที่รักเลือกเลยที่รัก it's okay I can pay จ่ายให้เดี๋ยวลิลลี่เลี้ยง
ฮะ
ให้
ให้เงินเราด้วย ที่เหลือ
เดี๋ยวลิลลี่เก็บ
อ่ะ
ทำไมอะคะ
เอาไปหยอดกระปุก
เอาไปหยอดกระปุก
โอ้ยยังไม่หยอดกระปุกด้วยเหรอ
ใช่
หยอดกระปุกให้ตลอดเลยขอบคุณนะ
ครับผม
ไปค่ะเราไปช้อปปิ้งกัน
ได้ซื้อขนมก่อน
วันนี้ลิลลี่ให้เธอบอกว่ากินขนมเยอะๆเลย แค่วันนี้นะเลือกเลย ที่รักอยากได้เลยที่รักเลือกเลยเฮ้ยเอาอีกได้ไม่เป็นไรเอาอีกเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยเอาไปทั้งหมดที่รักนี่นี่โอเคไหม เอ้ยอึ้งอะดีนี่ตามใจเหรอ
เยอะนี่ทำไมวันนี้กินขนมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าตามใจที่รักทำงานเหนื่อยลิลลี่ก็ต้องตามใจว่าที่รักชอบกินขนม ที่รัก it's okay I can pay จ่ายให้เดี๋ยวลิลลี่เลี้ยง ลิลลี่หานี่
อ๋อเลี้ยงด้วยกันนี้
ใช่เลี้ยงได้เงินนี้เนี่ยที่รักเลี้ยงลี่มาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้ลิลลี่ขอเลี้ยงกลับนะขอบคุณนะคะพี่รัก
จ่ายไปฝั่ง
ฮะ ให้เงินเราด้วย ขอบคุณนะ
ให้ครับพี่รัก
ที่เหลือ
เดี๋ยวลิลลี่เก็บ ของลิลลี่ไม่ใช่หรอลิลลี่ให้นะลิลลี่แบ่งให้100
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ทำไมอะคะ
เอาไปหยอดกระปุก
เอาไปหยอดกระปุก
โอ้ยยังไม่หยอดกระปุกด้วยเหรอ
ใช่
หยอดกระปุกให้ตลอดเลยขอบคุณนะ
ครับผม
ฮะ ให้เงินเราด้วย ขอบคุณนะ
ให้ครับพี่รัก
ที่เหลือ
เดี๋ยวลิลลี่เก็บ ของลิลลี่ไม่ใช่หรอลิลลี่ให้นะลิลลี่แบ่งให้100
ขอบคุณครับ
ที่รัก it's okay I can pay จ่ายให้เดี๋ยวลิลลี่เลี้ยง ลิลลี่หานี่
อ๋อเลี้ยงด้วยกันนี้
ใช่เลี้ยงได้เงินนี้เนี่ยที่รักเลี้ยงลี่มาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้ลิลลี่ขอเลี้ยงกลับนะขอบคุณนะคะพี่รัก
จ่ายไปฝั่ง
ของลิลลี่ไม่ใช่หรอลิลลี่ให้นะลิลลี่แบ่งให้100
ขอบคุณครับ